อ่ะสองคนคะวันนี้เนาะกับงาน The Face Shop
ครับ
เออกันแดดยัง
เป็นไงบ้าง
ครับ
ไงบ้างเล่าหน่อยลูก
ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ ก่อนอื่นเลยขอบคุณ The Face Shop มาก ๆ ครับ ก็เป็น product ที่แบบเราอยากได้มานานแล้ว แล้วก็เป็น product ที่แบบเราใช้จริง ๆ ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นคู่ที่แบบสมบุกสมบัน ออกแบบออกกองโดนแดดโดนฝนโดนธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบกันแดดเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบเราพกติดตัวตลอดครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแบบเป็นกันแดดแล้วก็เป็น tone up ด้วยฮะ ก็เหมาะเลย ซึ่งแบบเก่งอ่ะใช้แบบตัวเดียวจบเลย ไม่ต้องแบบใช้ตัวอื่นอีกแล้วใช่
น้ำปิงกับลูก
ก็จริงๆ ตัววิตามินซี Brightening Tone Up Sunscreen เอส
ครับ
พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกบวกเนี่ย เป็น product ใหม่ที่เขาเรียกว่าส่งตรงจากเกาหลีเลย แล้วเปิดตัวไปพร้อมๆกับพวกเรา และที่สำคัญเลยคือ
ครับ
The Face Shop ตัวกันแดดตัวนี้เนาะเป็นแบบหนึ่งในผู้สนับสนุนของเขมจิราต้องรอดด้วย
ใช
ก็จะเห็น่ว่าในซีนสำคัญใน อี พี แปด ที่ผ่านมาเนี่ยก็
อี พีแปด
จะเห็นน้องกันแดดสีส้มเนี่ยอยู่ในมือพ่อครู แล้วก็ถูกใช้ในการ tone up หน้าของพ่อครูพลัน
<laughs>
ก่อนที่จะได้เจอกับน้องเขม ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าจะมีออร่าเป็นพิเศษใช่
ครับ ทำไมออร่ามันขนาดนั้นเออ
ก็จริงๆภูมิใจมากๆกับ kengnamping เพราะว่า
ครับ
อย่างกันแดดก็เป็นอีกหนึ่ง product ที่พวกเรารอกันมานานเนาะจนวันนี้แบบได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่จาก
ใช่ใช่
The Face Shop แล้ววันนี้ก็ได้มามีงานเปิดตัวนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เคยได้มีงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยชินแล้วก็
ครับ
ขอบคุณแบรนด์ที่แบบเอ็นดูพวกเรามากๆ
กันแดดตัวนี้มันตอบโจทย์ของสาวยุคใหม่ยังไงบ้าง
จริงๆ ตอบโจทย์สำหรับเก่งมากๆ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับใครหลาย ๆ คน คือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าใช้หลาย ๆ ตัวแล้วรู้สึกว่ามันมันพะรุงพะรัง ตัวเนี้ยตัวเดียวจบครับ three in one บอกเลยว่าให้ความชุ่มชื้นกันแดดแล้วก็ tone up ด้วยอย่างตัวเก่งก็บางวันเก่งรู้สึกว่าหน้าของตัวเองเนี่ยบางทีมันมันมันโอเคแล้วแหละแต่อยากให้แบบเฉดมัน
ใช่
tone up ขึ้นตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความ bright มากขึ้นครับใช่
ใช่ กลัวหน้าหมองอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้
ครับ
คือมันเหมือนรวมกับการ tone up เข้ากับกันแดด เพราะว่าบางทีอ่ะพอเราแยก
ครับ
product ใช้ระหว่างกันแดดกับ tone up บางทีอ่ะ
ครับ
มัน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 ทำให้มันหลายชั้นหลาย layer แล้วมันจะทำให้การใช้ชีวิตในเมืองไทยมันยาก
อะไรหลาย layer
เพราะมันจะหยา
มันจะยะเออมันจะหยา
มันจะหยือ มันจะไหลได้
หยาหยาเลย
มันจะสังขยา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 คุณคุณยายซัก
เออ
หยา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 
ผ้าได้คุณยาย ใช่ก็
ครับ
ก็คือตัวนี้
ก็ใช้ตัวนี้จบแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความแบบขาววอกอะไรเงี้ยคือตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่พวกเราได้ลองใช้กันแล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้อยู่ตลอดในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเรามันมัน tone up ขึ้นโดยที่มันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ แต่ว่ามันจะให้ผิวที่แบบ bright ขึ้นแบบว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ระดับเลยครับก็ฝากลองใช้ได้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบคนไทยน่าจะชอบแหละ
ครับ
จบในหลอดเดียวเนาะ
จบในหลอดเดียวเดี๋ยวนี้แบบเดินไป่ที่ไหนหน้า
ใช
bright หนึ่งระดับคือถูกต้องอะไรเงี้ย
ถูก
อ่ะฝากกันสักนิดนึง
ฝากหน่อยค่ะ
เออสนใจ
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ กันแดดตัวสีส้มนะครับ Brightening Tone Up นะของ The Face Shop นะครับ บอกเลยว่าเก่งน้ำปิงขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ครบจบตัวเดียวเลย ขออนุญาต
ได้อนุญาตให้หยิบ
คุณหยิบไม่เนียนเลยอ่ะ
มันมันติดมันติด
มันติด ไม่
ครับผม
เราอุตส่าห์แบบว่าหยิบแบบ
เป็นไรไม่เป็นไร
smooth smooth แล้ว
เออเออเอออ่ะอะไรให้โพสให้โพสอ่ะให้โพสเอาใหม่เอาใหม่
เอ่อ พี่ขอโทษแล้วกันเอาใหม่เอาสาม
เอาใหม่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 
ค่ะ ไม่หนึ่งสองสามปึ๊บเออเหมาะสมมากๆเลยเออเออ
สาม
<laughs> เอาเร็วเร็วฝากหน่อยเร็วฝากหน่อยเร็ว
เอออ่ะโอเค
ครับผมขอฝากด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวสีส้มนะครับของ The Face Shop นะครับรับรองว่ากันแดดแล้วก็หน้า bright แน่นอน
ใช่แล้วครับ สามารถสนับสนุน The Face Shop นะครับ ตัววิตามินซี Brightening Tone Up Sunscreen นะครับ ได้ในทุกสาขาของ The Face Shop นะครับ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าตามร้านที่มีการขายตัวนี้ได้เลย
ครับ
หรือว่าสามารถสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ยังไงก็
ครับ
ฝากแฟนๆของเก่งน้ำปิงรวมถึงแฟนๆของเขมจิราต้องรอดเนี่ย support product ตัวนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยน่ารักกับเก่งน้ำปิงมากๆ
ใช่
ก็อยากจะให้ทางแบรนด์ได้รับการสนับสนุนเหมือนกันครับ
ครับอ่ะคราวนี้เราต้องขึ้นแท่นได้และละห้างแตก
คู่จิ้นห้างแตก
อืม
คู่จิ้นห้าง
ครับ
เออ
แตกแล้วจ้ายังไงบ้างความรู้สึกนี้ดูดิแฟนๆ
เต็มเลย
วันนี้เยอะมากๆเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะ
รู้สึก เอ่อดีใจครับ ดีใจแล้วก็ แล้วก็ภูมิใจ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรปลื้ม รู้สึกว่ามันมันเดินทางมา แปด อี พี แล้วอ่ะ เหลือแค่ สี่ อี พี เท่านั้นแบบมันจะมันจะถึงแบบจุดที่ที่ทุกคนจะได้ดูครบทั้ง สิบสอง ตอนแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากอยากอยู่กับเขมจิราไปทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ย ใช่ แล้วก็อยากอยากอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มีพี่ๆแบบมาให้กำลังใจมีพี่ๆมา support อะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็น moment ที่สนุกแล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้ไปนาน
จริงๆเรามองภาพไว้ไหมว่าแบบทุกคนจะรักเราได้มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ถ้าพูดตามตรงเราก็ manifesting เนอะเราก็พยายามคิดภาพว่าเฮ้ยจะมีคนมาแบบมาตาม support เราเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เพราะว่าส่วนตัวเราก็เริ่มพวกเราเริ่มกันมาตั้งแต่แบบตั้งแต่อยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่เป็น partner กันจนเลือกกันเป็น
ๆครับ
partner จนไม่มีงานจนต้องมานั่งถามกันว่าเฮ้ยเราทำยังไงกันได้บ้างต้อง active หรอต้องลงโซเชียลเยอะขึ้นหรืออะไรจนมาถึงวันนี้ที่ผลงานมันแค่ออกมาแล้วทุกอย่างมันก็เหมือนแบบไปสู่คนดูจริงๆไปสู่แฟนคลับของเราจริงๆแล้ว การตอบแทนความเหนื่อยยากเหล่านี้มันคือมาในในในรูปแบบของความรักที่แฟนคลับให้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมันมันเกินความฝันของเด็กต่างจังหวัดสองคนนี้มากแล้วอะไรครับก็แค่หวังว่าความรักที่ได้แบบแฟนคลับที่มาหาพวกเราตอนนี้ก็จะอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
มันชื่นใจมันหายเหนื่อยยังไงบ้าง
มัน มันหายเหนื่อยมากๆ คือถ้าทุกคนติดตามเขมจิราต้องรอดอ่ะ ทุกคิวแทบจะเป็นคิวในทั้งหมด ซึ่งมันคือการถ่ายทำที่แบบ ยาวนานแล้วก็ทุ่มเทมากๆ ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเก่งน้ำปิงพี่เติ้ล เฟิร์สวันหรือนักแสดงทุกคน แต่ทีมงานทุกคนดีใจมากๆ เพราะว่า ทุกทุกครั้งที่ ซีรีส์เรา on ไปหนึ่งตอนเนี่ย แล้วเรา เรา on ไปถ่ายไปอะไรแบบเนี้ย แล้วเรากลับไปทำงานกับพี่ๆทีมงาน พี่ๆทีมงานก็จะบอกว่าอุ้ยแบบผมดีใจมากเลยแบบที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ เพราะเก่งมองว่ามันคือโปรเจกต์ที่แบบเราทำร่วมกัน มันคือถ้าขาดคนใดคนหนึ่งแบบ มันจะไม่เกิดโปรเจกต์นี้เลย เพราะมันเกิดจาก passion ของของของทุกคนจริงๆ ทีมงานพี่ๆทีม art พี่ๆไฟผู้กำกับทุกคนทุกส่วนแบบดีใจมากที่มันที่มันเป็นเป็นกระแสได้ขนาด
จริงจริงๆความปังมันมาพร้อมกับเราเรื่อยๆเนาะทั้งแบบงานงานเขาเรียกนะงานอีเวนต์หรือหลักเออซีรีส์พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ปังทุกอย่างอย่างอย่างเขาเรียกนะเรตติ้ง
ครับ
ซีรีส์ก็คือโหทุก
ครับ
อี พี ไม่มี อี พี ไหนที่ drop เลย
โอ้ยก็จริงๆขอบคุณมากเลยครับเพราะว่า
ครับ
เราอยู่ด้วยกันทุกวันเนาะเราเราเราไม่ไม่ได้คือมันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรมันไม่มีสัญญาณของการบอกว่านี่คือ mass แล้วนี่คือดังแล้วหรือนี่คือคนรักเยอะแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเห็นกันอยู่แค่เนี้ย
ครับ ครับ
เราเลยตอบกันไม่ได้เราก็ถามกันแบบว่าเฮ้ยนี่นี่เราแบบ mass แล้วหรอหรืออะไรเงี้ย
ครับ
จนเราได้มาสัมผัสด้วยกันมาออกงานเปิดได้มาเจอคนได้เห็นตัวเลขสถิติของช่อง่
ใช ใช
ของแอปพลิเคชันดูย้อนหลัง
่
ของแพลตฟอร์มใดๆแล้วเราเรารู้สึกว่า เออตัวเลขพวกนี้มันมันทำให้เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมันคงเป็นอะไรที่แบบ phenomenon จริงๆอะไรเงี้ยคือเราคงไม่ได้คิดกันไปเองหรือว่าแฟนคลับพวกเรากล่อมกันเองว่าแบบเฮ้ยมันดีมากมันดีมากอยู่อย่างเดียวคือเราคงไม่ได้คิดไปเองแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนแบบขอบคุณทุกฝ่ายแบบขอบคุณตั้งแต่ทีมงานที่
ครับ ใช่
ตั้งใจออกเข้าออกกองเข้าป่ากับพวกเราโดนยุงกัดไม่รู้กี่พันกี่หมื่นตัวแล้วแล้วก็ ประสบพบเจออะไรต่างๆนานามากมายจนมีพวกเรามายืนตรงนี้เป็นตัวแทนของทุกคนทีมงานเบื้องหลังอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
ก็ดีใจแล้วก็หายเหนื่อย เชื่อว่าอีก เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อีกสี่ อี พี นี้มันจะไปได้อีก แล้วมันก็จะไปได้ไกลที่สุดเท่าที่มันจะ
ครับ ใช่ใช่
ไปได้เลยครับ ก็อยากเห็นกันว่า อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปจบที่ไหน เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรคิดการในคาดการณ์ได้แล้ว มันมันไปแบบ
ใช่ใช่
จนเรา
พอเหรอลูกสิบสอง อี พี มันดูเหมือนไม่พอแล้วป่ะตอนเนี้ย
มันมันไม่พอเหรอฮะ
ไม่พอแล้วนะ
ฮัลโหลครับ
เพราะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้น้ำปิงเคยบอกไว้ว่าจริงๆซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้แค่แบบวัยรุ่นดูเนาะ
ครับ
ครับ
เขาเรียกนะแม่ป้าก็ดูได้เพราะว่าเราเราพิสูจน์ได้อ่าจากเขาเรียกนะ
ครับ <laughs>
เร็วเราเราพิสูจน์เราพิสูจน์ได้ว่าจากวันที่เราไปดู
ครับ
อี พี จบถูกปะ
ใช
ซึ่ง่ เรตติ้งก็ยังอยู่
ครับ
แสดงว่าแม่แม่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็ดูผลงานเราวันนั้นคือสิ่งที่น้ำปิงเคยพูดออกไป
โอ้ย คือตอนที่เราพูดไปเราเราแค่เห็นสิ่งที่เราทำแล้วเราคิดไปเองว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่คนดูที่เป็นกลุ่ม บี แอล Series อาจจะชอบ
ครับ
อันนี้เราคิดเอง แต่ว่าเราเพิ่งเห็นสถิติตัวเลขว่ากลุ่มฐานคนดูที่ขยายเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
คือกลุ่มฐานที่เกิดในเจนแบบ Baby Boomer เป็นอะไรที่เราแบบ ฮะ ตอนเราเห็นเรายังค้างว่าอันนี้คือกลุ่มคนที่ตัวสถิติมันโดดขึ้นมาเลยฮะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ใหม่มากกับวงการ
ครับ
บี แอล Series แล้วก็คิดว่าคงใหม่ในแง่สถิติเหมือนกันว่า แบบมีพี่ๆที่ทำ Data หลายคนก็แบบออกมาพูดว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากสำหรับสิ่งนี้อะไรครับ แล้วก็คิดว่ามันมันเกินความคาดหมายเราไปมากๆ แล้วก็หวังว่ามันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์แบบนี้ออกมาอีกเหมือนกัน อยากเห็นเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรแบบให้เราได้ตกใจอีก
แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือการปลดล็อก อี พีล่าสุด
ไอ้
มีหลายคนฝากถามมา
ใช้ใช้คำว่าปลดล็อกความสัมพันธ์ดีกว่า
เออ
เออ
นี่ไงนี่ไงเออ
ครับ ใช
ไม่กล้าถามหมอ่เลย หลายคนบอกดูแบบนุ่มนวลไงแบบ
แล้วพ่อครูล่ะเราย้อน moment นั้นหน่อย
เออ เออ
moment นั้นแหละเขินนะ
อืม
เขินแล้วก็เอ่อรู้สึกรู้สึกขอบคุณแหละขอบขอบคุณน้องว่าคือการการที่เราเป็นเป็นนักแสดงหรือว่าการที่แบบเราเข้าคู่กันในในการแบบการแสดงด้วยกันเนี่ยมันต้องใช้ความเชื่อใจแล้วก็ใช้หลากหลายองค์ประกอบมากๆกว่ามันจะมันมันจะเกิดซีนนั้นขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยมันเกิด มันเกิดจากวิธีคิดวิธีที่ว่าเราวางแผนมาทั้งหมดแล้วมันออกมาดีอะก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยขอบคุณตัวเองขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบที่ชอบครับ
จริงๆก็แอบเห็นว่าหลายๆคนชมแบบซีน เอ็น ซี ของพวกเราแบบเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จริงๆมันเป็นความตั้งใจแล้วเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำปิงว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราแต่ว่ามันเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันสำหรับในชีวิตน้ำปิงแล้วก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกของพี่เก่งแต่ว่าพอมันเป็นการเจอกัน
ครับ
ไม่พอมันเป็นการเจอกันครั้งแรกอ่ะมันมันคือเคมีที่มันเพิ่งเคยออกสู่สายตาของคนอื่นเนี่ยมันก็
ไม่โอเคผ่านไงเออ
ครับ
เลยเป็นอะไรที่เราก็ว้าวในตัวเองว้าวในพี่เก่งเหมือนกันตอนที่เราเห็นเพราะว่าตอนที่เราเล่นน่ะเราไม่ได้มาดูภาพหลังมอเลยเราเราอยากเห็นไปพร้อมกับทุกคนแล้วพอมันผ่านการตัดต่อผ่านสกอร์ที่มันยิ่งแบบทำให้ทุกอย่างมัน
ใช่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  อืม ครับ
ร้อยเรียงแบบออกมาได้อย่างดีอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะตอบคำถามหลายๆคนที่มี concern เข้ามาเนาะว่าเออมีการแบบเดากันว่าแบบเฮ้ยมีการ improvise อะไรกันเกิดขึ้นไหมในซีนของแบบ เอ็น ซี อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าทีมเขมจิราต้องรอดรวมถึงเก่งน้ำปิงไม่ไม่ได้ใช้การ improvise ในการแบบทำซีน เอ็น ซี นะครับเพราะทุกอย่างเกิดจากการ choreo ทั้งหมด ซึ่งมี consent ของนักแสดงทั้งสองคนนักแสดงที่ต้องเล่น เอ็น ซี ด้วยกันรวมถึงผู้มีการแชร์ความคิดเห็นระหว่างผู้กำกับนักแสดงอยู่แล้วครับทุกอย่างเป็นการถูกออกแบบวาง blocking แล้วก็ใช้มุมกล้องในการช่วยทั้งหมดทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนสากลที่ที่ถูกต้องเลยเพราะว่าพวกเรา concern เรื่องนี้เหมือนกันว่าเราเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราคุยกันตลอดว่าอันไหนเราสบายใจกันแค่ไหนอันไหนเราแบบมีไอเดียแบบนี้นะเก่งน้ำปิงจะมีไอเดียแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็จะแชร์กันตั้งแต่ขั้นตอนของการ
ครับ ใช่
choreo การทำ เอ็น ซี อะไรครับซึ่งมันก็จะเป็นไปตามที่เรา plan เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่เราตัดสินใจร่วมกันแล้วอย่างเช่นซีนที่แบบเป็นจมูกอย่างเงี้ยฮะอันนั้นคือการตัดสินใจร่วมกันเพราะว่ามันเป็นซีนที่เรามองว่ามันเป็นแบบจุดที่น่ารักของคู่เก่งน้ำปิงเนาะถ้าใครได้เคยได้ดู ดี เอ็ม ดี Friendship จะรู้ว่าในซีนสุดท้ายของเอ่อบอดี้การ์ดกับคุณหนูเนี่ยจะมีซีนแบบนี้อยู่ซึ่งมันเหมือนกับ Easter egg ว่าเก่งน้ำปิงเติบโตมาแล้วนะแบบถ้าตัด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 วางด้วยกันมันจะเป็นภาพของการเติบโตของเก่งน้ำปิงที่แบบอยู่ในซีนนี้ด้วยกันเลยเรามองว่าเป็นแบบนั้นเป็นไอเดียอะไรอย่างนี้มากกว่าตัวยกตัวอย่างนะครับก็เลยแบบไม่อยากให้พี่ๆเป็นห่วงหรือว่าแบบอ่าทำเออตีความแบบใหญ่โตเนาะเพราะว่าจริงๆอันนี้พวกเราก็อยากจะให้พี่ๆสบายใจว่าพวกเราก็รักตัวเองแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น
ตีความ ครับ
มีคนเขาบอกว่าจูบสวยเออจริงในคอมเมนต์ไม่บอกว่าจูบสวย
ครับ
ยังไงดีคะ
จริงๆจริงๆมันอย่างอย่างที่บอกว่ามันอยู่ในในขั้นตอนของของการแบบคุยกับทางผู้กำกับแล้วก็คุยกับ
ใช่ใช่
คุยกับอ่าทางทีมงานรวมถึงตัวพวกเราทั้งสองคนซึ่งตอนตอนที่เรา choreograph เนี่ยเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ฟังฟังบีฟจากผู้กำกับแหละฮะแล้วก็แล้วก็เรามองว่ามันคือจุดที่ทุกคนจะได้เห็นว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมันมีความรักในในการที่จะแบบสื่อออกมายังไงซึ่งอย่างตัวพ่อครูเนี่ยตัวพ่อครูเนี่ยเป็นความรักที่อย่างที่บอกว่าเขาอยู่อยู่ในในกรอบมาตลอดเขาแบบเขาอยู่ในในพื้นที่ที่เขารู้สึกว่าเขาเขาบำเพ็ญศีลอะไรแบบเนี้ยใช่แต่พอเขารู้สึกว่าเขาอยากอยากออกมาเป็นมนุษย์ธรรมดาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเห็นถึงว่าพ่อครูเริ่มเริ่มมีมีความคิดหรือ
ใช่
attitude บางอย่างที่มันพัฒนาขึ้น
หนึ่งหนึ่งในความสวยงามที่เกิดขึ้นนั่นเป็นว่ามันเป็นเพราะว่าเราค่อนข้างไว้ใจเราก็เชื่อใจกันมากๆแล้วก็เราแค่หมายถึงว่า
ใช่ ครับ
living the moment มากๆแล้วเราปล่อยให้เรา
อืม
flow ไปกับตัวละครอารมณ์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ดีไซน์มันออกมาให้เหมือนกับที่ควรจะเป็นอย่างซีนที่อยู่ใต้ถุนน่ะที่มันเป็นจูบแรกของเขมจิราจะมี inter fan บางคนบอกว่าเอ้ยทำไมน้ำปิงจูบแบบนั้นมันแบบทำไมไม่เปิดปากดูจูบแบบไม่เป็นมนุษย์อะไรเงี้ย
เฮ้ยเหมือนรู้ที่
เออ
คือ
ในสิ่งที่แบบวิเคราะห์
น้ำปิงอยากจะบอกว่ามันเป็น choice การเลือกของน้ำของน้ำปิงแล้วก็การตีความของผู้กำกับนะครับเพราะว่า
ครับ
จูบของคนที่อายุแค่ยี่สิบแล้วไม่เคยจูบใครมาก่อนมันไม่มีทางจูบแล้ว flow อยู่แล้วแล้วด้วยความที่พ่อครูอายุสามสิบอะ
อ่า เลิศ แม่ภูมิใจมาก
มันมันคือมันคือมันคือความสวยงามของความ awkward นั้นอะที่เรามองว่าเฮ้ยมันมันคือเหมือน coming of age อะได้เห็นว่าตัวน้องเข็มแบบจูบแรกเขาเป็นอย่างนี้แล้วจูบอีกครั้งเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันคือความสวยงามที่เราดีไซน์ออกมามากกว่าก็ก็อยากจะอธิบายให้หลายๆคนได้เข้าใจ
ใช่
แต่หนูสวยมากในซีน เออ แม่วนดูสี่ห้ารอบ
<laughs>
อ่ะ
ต่อ
อ่ะฝากถึงอี
ครับใช่
พี สักหน่อย อี พี ที่มันกำลังจะได้ลุ้นไปกับ อี พี แล้ว
ครับผมก็ อี พี ต่อไปนะครับรับรองว่า ขอพูดสั้นๆแล้วกันขม
โอ้ยผมอีกแล้ว
ขมยิ่งกว่ากระบองเพชร
เออ
ใช่ฮะก็ขอฝากด้วย ตามกันใช่ครับ
ว่า
ก็ฝากติดตามด้วยครับ อี พี เก้า ของเขมจิรานะครับ ทั้งการดูสดในช่องวัน สามสิบเอ็ดเนาะตอน่สามทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังทางไอชีตอนนี้คือเราพยายามจะดันให้มันเกิด
ใช ครับ
new high ทุกในทุกสัปดาห์แบบให้ได้แล้วก็
ครับ ใช่ใช่มาลุ้นด้วยกัน
อี พี
เราพยายามไปด้วยกัน
อีพีเก้า ใช่ไหมครับ ฝากเตรียมทิชชู่เตรียมใดๆไว้ให้ดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่เราทิ้งท้ายไปใน อี พี แปด เนี่ยค่อนข้างหนัก
ครับ ค่อนข้างหนัก
เห็นแค่นั้นหลายๆคนก็รู้สึกมากๆไปแล้วร้องไห้ไปแล้วอะไรเงี้ยก็
ใช่ ใช่ใช่
อยากบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ emotional น่าจะค่อนข้างเยอะก็เตรียมใจกันเยอะๆนะครับทุกคน
ฝากเพลงอ่ะ ฝากฝากฝากเพลงหน่อยสุดท้ายแล้วลูกฝากเพลงหน่อย ฝากเพลงหน่อย
ครับ
ทั้งคู่เลย
โอ้ยยินดีกับน้องด้วยฮะหนึ่งล้านวิวแล้วใช่น้องสมมุติ
พรุ่งนี้สองล้าน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามเพลงต่อไปของพี่เก่งด้วยครับ
ครับ
อาจจะได้ยินแล้วในซีนที่อยู่ใต้ถุนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวได้ฟังกันเต็มๆแน่นอน ก็รอติดตามข่าวสารในแบบ account เขมจิรานะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอขอนักข่าว insert หน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ